โอเคสวัสดีครับ Let's talk about A I นะครับแต่อันดับแรกขอบคุณ P R T R นะครับสำหรับโอกาสที่มาแชร์ผมจะคุยประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ A I Artificial Intelligence หรือบางคนบอกว่า A I จริงๆเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับ actual intelligence นะครับ หรือบางคนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย A I คือ accurate instruction คือเราฟังจากการที่แบบเหมือนอาจารย์สอนเราให้ทำตาม sequence นะฮะแต่จริงอีกมุมหนึ่งคือ A I คือ accurate intention นะครับ สามารถมีความเข้าใจของเจตนาเรานะครับที่เกิดขึ้น มี intention ถึงระดับไหนนะครับอาจจะเคยเห็นแล้วว่ามี intention ถึงระดับว่า A I accurate ถึงระดับว่าสามารถเอาเสียงของดาราสาวคนหนึ่งนะฮะให้มันสามารถใกล้เคียงได้เลยนะครับ หรือถึงระดับว่ามีผลกระทบกับตลาดหุ้น มีใครเล่นหุ้นไหมฮะ มีไหมฮะ รูปนี้นะฮะ เป็นรูป fake นะฮะ ที่เพนทากอนระเบิด สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พอรูปนี้ออกมา NASDAQ ลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกคนเข้าใจว่ามีการโจมตีเหมือนเป็น nine one one รอบ สอง ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของ A I มันสำคัญจริง ๆ เราจะใช้เป็นไม่เป็นก็ไม่รู้นะฮะ แต่บางครั้งเสียงเราจะกลายอยู่ใน ChatGPT ก็ได้ หรือเราเล่นหุ้นอยู่วันดีคืนดีมีคนปล่อยรูปออกมา สงครามเกิดขึ้นใช่ไหมครับ อาจจะเกิดให้หุ้นสามารถมีผลกระทบโดยตรงได้เลย มามีผลกระทบถึงระดับนั้นนะครับ แต่ A I ที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยที่จริงเราเรียกว่าเป็น A I สองจุดศูนย์ โอเค A I จริง ๆ นะครับ เริ่มต้นแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการศึกษากันเรียบร้อยแล้ว แต่เหตุผลที่มันบูมขึ้นมาเนี่ยโอเค เราพูดถึง ChatGPT เพราะอะไร เพราะว่ามันคือ use case ที่ทุกคนสามารถใช้มันง่ายที่สุด เรามาเริ่มต้นในปีในปี สองพันยี่สิบสอง ในเดือนพฤศจิกที่ผ่านมา That's the reason why มันมีการความสนใจ A I เพิ่มขึ้น เพราะมันใช้ง่ายขึ้นนะครับ มันเป็น mass adoption ของ A I ซึ่ง A I ก่อนหน้านี้ A I มันเป็น very specific segment ที่เกิดขึ้นในตลาดแค่นั้นเองก่อนนะเราเข้าใจว่าทำไมวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่นะฮะที่มาที่ไปมันเริ่มต้นแต่พฤศจิกสองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นผมจะคุยถึง สาม เรื่องนะครับ ในเวลาประมาณ สิบ นาที What has changed? A I is not new นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะ It's not new, but how has it changed from A I one point zero to A I two point zero? ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน A I สองจุดศูนย์ นะครับ ถัดไป what will change? And most importantly ในฐานะที่ P R T R host event นี้ how will you change or how will I change? Okay, those are the three questions that we'll be talking about today.
First thing ChatGPT ทุกคนเข้าใจว่า OpenAI เป็นคน invent แต่ที่จริงแล้วนะครับ สามารถไปดู paper นี้ได้นะครับ อันนี้คือ architecture ที่ ChatGPT ใช้อยู่ เรียกว่าเป็น transformer นะฮะ เหมือนไทยรุ่งนะครับ วันนี้มีคุณออเธอร์มานะฮะ ไทยรุ่งก็มีรถ transformer เหมือนกัน ChatGPT จริงๆ เนี่ย architecture คือ transformer แต่คนสร้างไม่ใช่ Microsoft นะครับ คือ Google นะวันนี้คือ Microsoft แซง Google แล้วเห็นปะเดี๋ยวจะมีเล่าให้ฟังเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญขนาดนั้น สมัยก่อนเรา Google กัน สมัยนี้อาจจะใช้ ChatGPT ละเรียบร้อยนะครับ ถึงระดับว่าต้นปีนี้ครับมีงาน NVIDIA ที่ซานโฮเซ ซึ่งผมมีโอกาสได้ไปที่งานนี้ ทำไมเดี๋ยวก็เล่าให้ฟัง แล้ววันนี้เรามักจะมองเรื่อง ไอ ที เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยแต่เป็นเรื่องของ Software Engineer Data Engineer มองเป็นเรื่องของแบงก์นะมองจะมองเป็นเรื่องของรัฐบาลเรื่อง Data แต่ use case นี่ครับเป็นของ L'Oreal ซึ่ง L'Oreal เขา present สไลด์นี้ต้นปีนี้ เพราะว่าเราสามารถคุยมีเรื่องของ creativity ได้ แต่ห้องนี้มีใครที่อยู่สาย marketing พี อาร์ branding ไหมฮะ มีไหมฮะ มีคนหนึ่งโอเค ของ PRTR โอเค ที่เหลือไม่อยู่เลย โอเค ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าถ้า you มีเรื่อง creativity แต่ you ไม่เก่งเรื่อง technical อันนี้คือสไลด์ที่ L'Oreal เขาเริ่มทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือภายในแค่ไม่กี่เดือน เขาสามารถทำ creativity ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในฝ่ายสายของ creative agency เนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหานะฮะ อาจจะเริ่มมี impact แล้ว เพราะทุกคนมี creative แต่ไม่สามารถทำได้ แต่นี่คือมันมีโปรแกรมที่สามารถ create โปรแกรมอีกทีหนึ่งเพื่อทำเรื่องแคมเปญให้ได้เลยนะฮะ ที่ L'Oreal ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางครั้งเรามักจะคิดเป็นเรื่องเทคโนโลยี แต่จริงๆไม่ใช่ เรื่อง marketing สามารถใช้ได้ โอเค อันนี้สองคนนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา interact กันนิดหนึ่งนะฮะ ผมรบกวนคนที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าใครมีมือถือแล้วอยากเอ่อ interact สามารถมาได้นะฮะ ช่วยเปิดมือถือแล้วเปิดแค่ Chrome browser อย่างเดียวนะครับ แล้ว type ลงไปนะฮะว่า is a tomato มะเขือเทศนะครับ is a tomato a fruit or a vegetable มะเขือเทศคือผลไม้หรือคือผักนะครับ เขียนภาษาอังกฤษฝั่ง Chrome นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีใครมี ChatGPT ไหมฮะ มีไหมฮะ ลองเปิด ChatGPT ดูครับ ถามคำถามเดียวกัน Is a tomato a fruit or a vegetable ครับ ฝั่งนี้ ChatGPT นะครับ ฝั่งนี้ Chrome โอเค ขอตัวแทนฝั่ง Chrome คนหนึ่งนะฮะ ฝั่ง Google ครับ มีไหมฮะโอเคครับเชิญเชิญบนเวทีนะครับตบมือให้หน่อยครับตบมือเพื่อนหน่อยครับเชิญนะครับ ไม่ต้องอายครับมาเรามาเรียนรู้ A I ด้วยกัน <laughs> ฝั่งนี้ ChatGPT มีใครอยาก volunteer ไหมครับ คนหนึ่งท่านหนึ่งมีไหมฮะโอเค ไม่มีไม่เป็นไรโอเคฝั่ง Google บอกว่าไงครับมุสราว่าไงเอ่ยครับใช่ครับ
It's uh, well, it said it is indeed a fruit.
It's a fruit โอเคฝั่ง ChatGPT บอกว่าไงครับ บอกว่า fruit จริงเหรอ อ่านอ่านอ่านให้จบ ChatGPT จะบอกว่าฮะเชิญนะครับเชิญครับ ช่วยทำงานครับ
ค่ะ Market uh, a tomato is
Thank you.
scientifically classified as a fruit ค่ะ It is a berry, which is a type of a fleshy fruit, something like that.
On the bottom จะมีบอกใช่ไหมโอเค so on Chrome ถ้าเราใช้ Google นะครับเราถามว่ามะเขือเทศคือผักหรือผลไม้นะครับ Google จะบอกว่า scientifically it's a fruit เพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมมันคือมี seed แต่ที่จริงแล้วเนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม the Supreme Court of the United States of America declared that a tomato is not a fruit, but it is a vegetable. ทำไมขึ้นเกี่ยวเจตนา ในปีพันหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสามนะครับ คือคนอเมริกาเนาะมันกิน ketchup เยอะ Is there any Americans here? I don't want to offend anybody, but <laughs> so พอดีมันมีมี drought นะครับ ปลูก tomato ไม่ทันก็ต้อง import มา แต่ได้ import เป็น fruit นะครับ เหมือนที่เราไปสนามบินต้อง declare fruit ใช่ไหมฮะ มันเกิดภาษีมหาศาล เพราะฉะนั้น Supreme Court of the United States of America said, "You don't have to pay tax. Okay, we're going to change the law and make it to be a vegetable" นะครับ Now, if you do Google, Google จะขึ้นมาว่ามันคือ fruit แต่ถ้าถาม ChatGPT ครับ ChatGPT แตกต่างยังไง ChatGPT เนี่ยมี opinion แล้วกัน สุดท้าย ChatGPT จะบอกเลยว่า technically it's a fruit แต่ legally in the United States it's a vegetable. Okay, so this is the first thing. เพราะฉะนั้น A I, I think we all know what it is. แต่นี้แค่เป็น simple touch ว่าถ้าคุณมีคำถามเดียวกันในห้องนี้สามร้อย คนเห็นปะฝั่งหนึ่งคำถามเดียวกันนะ แต่ฝั่งเนี้ย prefer ที่ใช้ Google ซึ่ง Google ไม่ได้ผิดอะไรนะนะแต่ฝั่งนี้บอกว่าอาจจะใช้ ChatGPT สิ่ง outcome ออกมาไม่เหมือนกัน So if you're going for a job interview, for example, or you're doing whatever task you're doing in your own company or as an employee, outcome ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณใช้ A I ไม่เหมือนกันนะครับ So that's what has changed. Okay? What will change นะครับ What will change is a lot of different things about regulation is coming มหาศาลนะครับ ว่าเรื่อง data privacy เรื่อง data security ทุกประเทศก็มีการทำอยู่แล้ว แต่เราใช้ data มากน้อยขนาดไหน เช่นผมเชื่อหลายบริษัทที่นี่ก็อาจจะเริ่ม adopt Copilot แล้ว อาจจะเริ่ม adopt ChatGPT แล้วนะครับ แต่เรื่องของ I T policy, data security, personal information ภายในนะครับ you have to start thinking about that มหาศาลนะครับ At the same time ยิ่งเราใช้ ChatGPT เยอะ หรือ A I in general อะครับ ใช้ไฟมหาศาลนะครับ คือการที่มี computing power มหามหาศาลขนาดนี้ครับ มันใช้ไฟมหาศาล ซึ่งมันก็จะอยู่ใน data center นะฮะ ซึ่งทุกอย่างที่จริงอ่ะวันนี้ถามว่าประเทศไทย A I ที่เราใช้อยู่อะครับ ChatGPT พวกเนี้ย service เนี้ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่กำลังเข้ามาอยู่ เราเห็นว่าหุ้น NVIDIA เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเราใช่ไหมครับ เขาขายตัวเรียกว่าเป็นตัว G P U ใช่ไหมฮะ เวอร์ชันที่จะออกมาปัจจุบันนี้คือเป็นเป็น เอช หนึ่งร้อย ใช้ไฟมหาศาลอยู่ใน Data Center อันนี้นะฮะ มีแหล่งเดียวในประเทศไทยที่สามารถ host G P U ได้คือที่นี่ ที่นี่มีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น another impact ไม่ใช่เรื่องของวิธีการที่เราทำงานอย่างเดียว ในมุมของ tool ที่เราใช้ ไม่ใช่เรื่องของเรื่องของกฎหมายอย่างเดียว แต่จริงๆมันมีโอกาสให้ประเทศไทยมหาศาลนะครับ มีการลงทุนมหาศาล นี่คือเหตุผลทำไมว่าธุรกิจ Data Center เป็นธุรกิจที่ฮอตมากตอนนี้ เพราะว่า A I มันผลักดันให้เกิดขึ้นมหาศาลโอเค At the same time นะครับ ถ้าทุกคนมี ChatGPT ครับ ลองถาม ChatGPT ครับ ถามอะไรดี ถามว่า is there a God? แล้วดูซิว่า ChatGPT ตอบว่าไง ลองดูครับ ลองเล่นๆก็ได้นะครับ ถาม ChatGPT ว่าพระเจ้ามีจริงไหม แล้ว ChatGPT ตอบว่ายังไง So and you'll see the way that they will respond to you on ChatGPT now. เขาไม่ตอบ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่อง faith นะครับ เพราะฉะนั้นเขามีการประชุมกันนะฮะแต่พบประชุมกัน อันนี้พบประชุมกับ I B M นะครับ ว่าเรื่อง spiritual A I มีผลกระทบแล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ไม่เหมือน A I หนึ่งจุดศูนย์ A I หนึ่งจุดศูนย์ โอเค เราเริ่มมีความเข้าใจเป็นเรื่องแต่ละ segment มีเรื่อง automation นะครับ มีเรื่อง robotics เกี่ยวข้องนะครับ สองจุดศูนย์ มันเริ่มมี opinion เอาถ้าฟังง่ายๆ มันเริ่มมีเจตนา มันมี actual intention ไม่ใช่แค่ artificial intelligence อย่างเดียว อันนี้เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น how will you change นะครับ You have to work together with A I, okay? What does that mean? ถ้าเรามอง A I เป็น A I brain นะครับ หรือเรียกว่าเป็น deep learning แล้วกันนะฮะ A I brain โอเค แล้วมองถึง human brain สิ่งที่ A I ทำที่ดีมาก แบบในห้องนี้ วันนี้ผมว่างาน PRTR ประสบความสำเร็จพอสมควรวันนี้น่าจะมา สามร้อย ท่านนะฮะที่มาใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้ผมพยายามหาเพื่อนผมอยู่ หาเลขาผมอยู่ให้เลขาผมนะอ่าโอเคเห็นเลขาผมนะใช่ไหมแต่กว่าจะหาเจอใช้เวลาเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเป็น A I brain นะครับ the spot เร็วมากนะครับ แต่ถ้าเป็น human brain เรื่องของ creativity นะครับ เรื่องของว่าอ่ะถ้าถามว่าอ่ะถาม ChatGPT ก็ได้ คิดถึงคนที่เราเคารพก็ได้ครับนะครับ ใครก็ได้ หรือนักกีฬาหรือดาราก็ได้ แล้วถาม ChatGPT ว่า is that person Mister A B C is Mister A B C a good or bad person? A I ตอบไม่ได้นะครับ แต่ตอบได้ว่า based on the information ที่ analyze มาเนี่ย ดูแล้วว่าเป็น influencer ดูแล้วมีมี prominent role ใน industry ไหม A I สามารถตอบได้ แต่ถามว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี A I ตอบไม่ได้ แต่ instinct พวกนี้ครับ มนุษย์นะครับ เราจะมี instinct ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดอะ you have to work together with A I. There's still limitation on A I. A I is not everything. เพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องเข้าใจ A I แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมตรงนี้สำคัญมากนะฮะ ตัวผมเอง background จริงๆเนี่ยเป็นสาย software engineer นะครับ แล้วการที่ผมสามารถเติบโตได้ตั้งแต่ engineer นะครับ แล้วมีครั้งหนึ่งผมเป็นผู้บริหารที่ดูแลตั้งแต่อเมริกา ยุโรป แล้วก็เอเชีย So I had teams from New York to London to Tokyo นะครับ แล้วผมกล้าพูดว่าเป็นคนไทยไม่กี่คนในประเทศนะฮะที่มีการรับผิดชอบดูแลทั้ง สาม ทวีปนะฮะตอนอายุแค่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้ววันนี้ก็ดูแลธุรกิจ Data Center แล้วดูแลคนตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ถึง หกสิบห้า เลยนะครับ เกือบทุกชาติมา So what I want to tell you guys is ว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วมาสายเทคโนโลยีโดยตรงนะครับ แต่ mindset เนี่ยกับพร้อมที่เรียนรู้เนี่ยสำคัญมาก ซึ่งผมคิดว่าทุกคนที่ที่ลงทุนเวลามาวันนี้ก็เป็น good step ละเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ มันต้องฟัง สาม เรื่องตลอดเวลา from my experience, right? คือถ้าเราเข้าใจ A I คืออะไรละ เราต้องเข้าใจลูกค้าเราก่อน at the end of the day ซึ่งเราเข้าใจว่า A I มีผลกระทบกับลูกค้าเรายังไง เราสร้าง value ให้ลูกค้าได้ยังไง ต้องเข้าใจเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น แล้ววันนี้ในมุมของธุรกิจเนี่ยแน่นอนมันต้องมีลูกค้า มีเทคโนโลยี แล้วต้องมีเรื่อง regulation ถ้าคุณไม่เข้าใจ สาม อันนี้โอกาสจะประสบความสำเร็จ in my opinion มันจะช้านะครับอยู่เข้าใจลูกค้าก็ได้ คุณเข้าใจเทคโนโลยีก็ได้ แต่วันนี้ถ้า regulation อยู่ไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอกาสทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะชะลอเหมือนกันนะครับ So let's talk about customers. Government sector, I can confirm แน่ ๆ นะครับ เร็วสุดสิ้นปีนี้ต้นปีหน้านะครับ จะมี project ของรัฐบาล เราได้ยินเรื่องของ G Cloud แต่มีการคุยกันเรื่อง A I Sovereignty Cloud กันจริง ๆ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าทุกรัฐบาลนะครับของทุกประเทศนะครับมี Data มากที่สุดนะครับ ต้องอยู่ในประเทศ Data พวกนี้หลายรัฐบาลเริ่มรัฐบาลสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม ถ้าแถวเพื่อนบ้านเราเริ่มทำเรียบร้อยแล้ว จะมี A I Sovereignty Cloud นะครับ อันนี้เราทราบเพราะว่ามันต้องอยู่ในในวงการ Data Center อย่างนี้เริ่มเกิดขึ้นละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ Project รัฐบาล เริ่มเตรียมตัวตัวนี้ได้นะครับ ภายในสิ้นปีนี้อาจจะมีต้นปีหน้านะครับ Cloud Provider ที่เราเห็นประกาศกันนะครับ Microsoft Google Tencent Alibaba ทุกเจ้านะครับ แต่วันนี้ในประเทศไทย Cloud Provider ที่ Live จริงๆเนี่ยมีไม่กี่เจ้า และเจ้าที่เรา Live อยู่ภายในปีหน้าก็ยังไม่มี G P U ในประเทศไทยนะครับ Use case ที่เราอยู่ในสาย banking ที่ใช้อยู่อะครับ G P U จะอยู่ในที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้น you จะเห็นว่า Cloud เนี่ย ถ้าใครอยู่วงการ Cloud ก็จะรู้ว่าอันนี้ก็เป็น target group หนึ่งของเรื่อง A I เขาจะเริ่มเอา G P U เข้ามา แต่ก็ขึ้นเกี่ยวว่าความพร้อมของหลายอย่าง เรื่องไฟ เรื่อง data center เรื่อง network ที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็น target group หนึ่งนะครับที่ต้องการคนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ Cyber security เรื่อง fraud เรื่อง detection A I จะเข้ามาตรงนี้พันเปอร์เซ็นต์ยิ่ง data มหาศาล แล้วคุณอยากศึกษาเพิ่มขึ้นเรื่อง security บวกกับเรื่อง A I อันนี้มีอนาคตพันเปอร์เซ็นต์นะครับ สายรัฐบาลมีงบนะครับ ฝั่ง cloud ก็เติบโตอยู่ในประเทศไทย security นะครับ เรื่อง technology security data security high demand มากๆนะครับ เรื่อง marketing เหมือน L'Oreal อะครับ เริ่มทำเรียบร้อยแล้วนะครับ Pharmaceutical เรื่อง research เรื่อง simulation เริ่มเกิดขึ้นนะ แต่ประเทศไทยผมไม่แน่ใจ แต่ว่านี่เป็น segment อันหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ A V นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยว ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณออเธอร์ฝั่งไทยรุ่งเข้ามาแชร์เพิ่มขึ้น Autonomous Vehicle ตอนนี้ที่ซานฟรานซิสโกมีเรียบร้อยนะครับ Autonomous Vehicle นะครับ วิ่งเองได้นะครับ เป็น commercial ครับ สามารถเรียกได้ในซานฟราน สามารถนั่งได้แล้วนะครับ เป็น commercial viable product available ที่จีนก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่อง banking นะครับแน่นอนเรื่องเรื่อง data center อันนี้ data center ที่หัวหมากนะครับ เป็น data center ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่สามารถ host พวก G P U กับสารพัดที่เราคุยอยู่วันนี้นะครับ เรื่อง energy ก็จะสามารถเกิดขึ้นมหาศาลนะครับ ธุรกิจไฟฟ้าจะมี adjacent opportunity มหาศาลที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าไปถ้าอยากเข้าใจเพิ่มขึ้นนะฮะแนะนำอ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครเป็นสาย engineer นะครับ อันนี้ก็เป็น paper ของ Google เหมือนกันนะครับ Attention is all needed ที่จริงมันเป็นเรื่อง paper ลึกซึ้งกับ architecture ของ deep learning สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ สุดท้ายเรื่อง regulation วันนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับต้องการ G P U chip แต่วันนี้มันมีเรื่อง regulation ว่ารัฐบาลอเมริกาห้ามให้บริษัทจีนซื้อ G P U ได้ อันนี้เกิดเป็นธุรกิจมหาศาล เป็น opportunity มหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจทั้งลูกค้าเรื่องเทคโนโลยีและทั้งเรื่อง regulation นะครับ สุดท้ายถ้าจำอะไรไม่ได้เลยนะครับในสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับ เพราะถือว่าเยอะมาก ถาม ChatGPT ต่อไปก็ได้ หรือจำรูปนี้ อันนี้คือลูกชายกับลูกชายผมมีลูกชายสองคนนะครับ ชื่อแผ่นดินกับผืนฟ้านะครับทำไมตั้งชื่อแผ่นดินผืนฟ้า เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยโอเคเราอยู่สายเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เราอยากสอนลูกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนอยู่แล้ว อนาคตกฎหมายก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมด แต่สำคัญที่สุดคือว่า how do you behave? The way that you carry yourself, the way that you behave will determine on how you solve the different challenges in life นะครับ วันนี้คือเล่าเรื่องของ เอ ไอ เบื้องต้น อย่าไปกลัวมันนะครับ แต่ก็ลองเข้ามันไปใช้เรื่อยๆ แล้วคุ้นเคยมากครับ ขอบคุณมากครับ